อ๋อถ้าเจอค่ะเจอทั้งคู่เลยก็
เออ
ไม่เป็นไรก็คุยกันตามปกติอะค่ะ
อ๋อ
น่ารักน่ารัก
เหมือนกับ เขา
เออ
ไม่เกรซยังเดินเข้ามาคุยกับชาเลยไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรจริงๆ
เออ
แต่วันนั้นได้เจอได้คุยกันครบ3คนไหมคะหมายถึงพี่ก้องด้วย
ใช่ใช่ก็เจอ ก็คุยกันนะคะ
เออ
ไม่มีอะไรคือเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องไม่ได้มีดราม่าอะไรอะค่ะพี่
ข่าวเขาเลยเอาไปเขียนว่าเออเกาเหลากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอ
ไม่มีไม่เลยเกรซน่ารักมากน่ารักมากพูดเลย
มันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรากับพี่ก้องเขาแบบว่าต้องหนุงหนิงกันแล้วเกรซเขาแบบหึง
เออ
ไม่เลยค่ะไม่ได้มีเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันยืนยันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นแล้วจริงๆไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีต่อกันแล้ววันนั้นก็มันยังมาเต้นๆด้วยกันอยู่เลย
เออ
ไม่ได้มีอะไร
ในข่าวก็เขียนว่าเหมือนแบบน้ำเหมือนแบบเกรซเนี่ยหึงพี่ก้องแบบกลัวถ่านไฟเก่าปะทุละอุอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหรออันนั้นไม่รู้อันนั้นเป็นเรื่องของเขาชาไม่รู้ค่ะเพราะว่าชาวันนั้นชา
เออ
happy แล้วก็เต้นแล้วก็ มันกับเพื่อนๆของชา
ไม่มีปะทุแน่นอนใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่นะไม่แต่ชาก็ไม่รู้ว่าเขาไปอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยชาไม่รู้
เพราะว่าส่วนตัวเราก็มีหนุ่มแล้ว
มีแล้วใช่เราก็มีแล้วแต่ก็ไม่เออ <laughs>
ของเราเขาจะแบบว่าคิดมากอะไรไหมกับข่าวนี้
เออ
ไม่เลยไม่เคยคิดเลยไม่เคยที่จะ
อืม
มีดราม่าอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่มี
ของเราตอนนี้เป็นไงบ้างคะอยู่ในขั้นหวานแหววขนาดไหนน้ำชา
เรื่อยๆอะค่ะพี่ก็ประมาณ2 ปีนิดๆแล้ว
เออ
ก็ยังดูกันไปเรื่อยๆอยู่อะค่ะ